สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ พบกับผมเต่านินจาครับ ในรายการเต่านินจาอาสาเจาะความจริงทาง เอส เอส เค ที วี หนังสือพิมพ์สกิดข่าว วิทยุออนไลน์และมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจาครับ ครับวันนี้เราพบกันมีเรื่องมีราวมีข่าวที่อยากจะ มาบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย พ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่มนะครับว่า เราคนไทยเนี่ยนะฮะ อชอบที่จะมโน นะฮะคือ วาดฝันกันจนเคยตัวนะครับ มันจึงทำให้บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย เราไม่ชอบที่จะวิเคราะห์เราไม่ชอบที่จะ เจาะหาความจริงว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร แล้วเราก็มโนกัน เมื่อมโนกันเสร็จปั๊บนะฮะก็พยายามที่จะ อบอกต่อๆเมื่อถามต้นตอว่าเรื่องที่พูดเนี่ย ใครเป็นคนพูด มีสิ่งที่จะยืนยันได้หรือไม่ ส่วนมากก็จะบอกว่าเขาบอกมา เขาเล่าว่าอะไรทำนองนี้ ดังนั้นบ่อยครั้งนะฮะที่มีคนมาบอกผมว่าเฮ้ยคุณเต่านินจา มีคนนั้นคนนี้คนนู้นนะฮะเขาว่าคุณอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเนี่ยนะครับ ผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้ พาผมไปพบไอ้คนที่ว่าผมหน่อยได้ไหม เพื่ออะไรฮะเพื่อที่เราอยากจะรู้ว่าไอ้คนที่ว่าเราเนี่ย เราทำอะไรไม่ดีต่อเขาอย่างไร และสิ่งที่ว่าเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ ถ้าเราผิดจริงเรายินดีที่จะกราบแทบเท้า ขอโทษก็ได้ หรือยินดีที่จะเข้าคุกถ้าเราทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร แต่ก็ปรากฏว่าไม่สามารถพาคน ที่พูดจริงเนี่ยนะฮะหรือพาเราไปเจอได้ นั่นก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าไอ้คนที่พูดน่ะมันว่าเราเอง อันนี้ก็เช็คเช่นเดียวกันนะฮะ คนไทยส่วนใหญ่ชอบมโนนะมโนกันจนเคยตัว มันจึงทำให้บ้านเมืองวุ่นวายนี่ แหละครับเรื่องนี้แหละครับที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับ สืบเนื่องจากว่าผมได้รับบทความบทความหนึ่งนะฮะมา และก็ได้อ่านดู ซึ่งก็เห็นว่า มันจำเป็นต้องเอามาพูดไม่อย่างนั้นคนไทยจะไม่เข้าใจ นะครับแล้วก็สร้างปัญหาไม่รู้จบ แทนที่เราจะเอาสมองดีๆความคิดดีๆมาช่วยกัน พัฒนาบ้านพัฒนาเมืองดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนที่ด้อยโอกาส พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ที่เขายัง ไม่มีโอกาส นะกลับปล่อยให้คนบางกลุ่มบางพวกเนี่ยเข้าไปปลุกปั่นยุยง ทำให้คนเหล่านี้ นะหลงผิดหลง ทาง นะแล้วก็มโนกัน ว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นดังนั้นวันนี้ผมเต่านินจา จึงจะนำเรื่องนี้มาพูดให้ฟังนะครับ เขาบอกว่าอย่าหลงว่าในหลวงอนุญาตให้ทักษิณกลับบ้าน เรื่องนี้หลายคนพยายามที่จะพูดพยายามที่จะกล่าวหาพยายามที่จะใส่ร้ายนะครับ ดังนั้นความจริงวันนี้ผมจะนำมาเปิดเผยนะครับ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พศสองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรยึดอำนาจรัชกาลที่เจ็ดเปลี่ยนแปลงการปกครอง และควบคุมพระมหากษัตริย์ไว้ด้วยรัฐธรรมนูญ หลังจากนั้นมาถึงวันนี้อำนาจปกครองอยู่ที่นักการเมือง ถ้าทักษิณอยากกลับบ้านก็ต้องไปดิวกับนักการเมืองและโดยเฉพาะนักการเมืองสายทหาร ไม่ใช่ดิวกับรัชกาลที่สิบ นะหรือในหลวง เข้าใจไว้นะเข้าใจไว้ให้ชัดๆว่า พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐธรรมนูญ และพระองค์ท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะ ดังนั้นการที่ทักษิณกลับมาเนี่ยนะฮะมันต้องดีลกับใครต่อใครเกี่ยวกับพวกของนักการเมืองไม่ใช่พระองค์ท่านนะนะอย่าใส่ร้าย ที่มีรูปพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบตั้งไว้รอทักษิณ หลังลงเครื่อง ให้เข้าไปกราบมันแค่การสร้างภาพของทักษิณ เพื่อให้คนเข้าใจว่าตนเองจงรักภักดีเพื่อให้ประชาชนที่เกลียดเขา ที่ส่วนใหญ่รักสถาบัน ให้การยอมรับนั่นคือการสร้างภาพ ของนายทักษิณและก็คณะลูกหลานเหลนโหลนเขาเนี่ยนะนะครับ ถ้าเดียวกันจริงคงไม่โง่ถึงขนาดมากราบโชว์สื่อหรอก มีแต่จะต้องปกปิดเป็นความลับ ไม่ให้ใครรู้เรื่อง ที่เข้าใจได้ง่ายแต่ชาวสามนิ้วก็ยังคิดกันไม่เป็น เข็มที่ระลึกรัชกาลที่สิบที่ทักษิณติดเสื้อนั้นก็เพื่อสร้างภาพ ไม่ใช่เข็มอนุญาตให้กลับ รัฐบาลทำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประชาชนทั่วไปก็เป็นเจ้าของเข็มได้ วันนี้ไม่ได้ปกครอง ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่อำนาจปกครองอยู่ที่พระมหากษัตริย์จะเชื่ออะไรก็ต้องเอาความเป็นจริงมาพิจารณาด้วย อย่าฟังแต่พวกปากพล่อยๆขนาดพระราชอำนาจผ่านกฎหมายยังถูกนักการเมืองควบคุมไว้อีกที ถึงจะไม่ลงพระปรมาภิไธยผ่านกฎหมายที่ไม่เห็นชอบแต่ถูกกฎหมาย แต่กฎหมายก็ผ่านได้ด้วยเสียงสองในสามของสภา เห็นไหมครับว่า บางเรื่องพระองค์ท่านไม่เห็นชอบ ไม่ลงพระปรมาภิไธย แต่ก็ถูกนักการเมืองที่ตราในระเบียบไว้ในรัฐธรรมนูญว่า สามารถที่จะผ่านกฎหมายนั้นได้ด้วยการเห็นชอบ จากเสียงสองในสามของสภา แล้วอย่างนี้จะไปกล่าวหาพระองค์ท่านนั้นถูกหรือไม่ สมมุติถ้าหากพรรคการเมืองล้มเจ้าครองเสียงข้างมาก นะคือนักการเมืองกลุ่มล้มเจ้าเนี่ยครองเสียงข้างมากในสภา และออกกฎหมายทำลายสถาบันถึงรัชกาลที่สิบจะไม่ลงพระปรมาภิไธยแต่ก็ไม่รอด และขนาดป้องตัวเองยังไม่ได้ แล้วจะไปเอาอำนาจไหนมา พาทักษิณกลับบ้าน ตรงนี้มีกฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นหลักฐาน แต่ใครจะรับความจริงได้หรือไม่เท่านั้น ทักษิณกลับไทยได้ จากที่ได้ติดตามเพราะดีลกับแก๊งลุง เขาจึงผสมพันธุ์กันข้ามสายพันธุ์ ตั้งรัฐบาลความจริงนะ กองให้เห็นอยู่ตรงหน้าแต่ก็ไม่นำเอามาคิดกันเอง นะแล้วก็มโนเป็นอย่างอื่น รัฐบาลลุงมีการใช้เทคนิค ลดโทษกระหน่ำ ให้บุญทรงและพวกคดีโกงจำนำข้าวมาก่อน บุญทรงจากโทษ สี่สิบแปด ปี แต่อีก สี่ ปีก็พ้นคุก เสี่ยเปียงที่ใกล้ชิดทักษิณยิ่งหนัก ธันวาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็พ้นโทษออกมาเสวยสุขเป็นที่เรียบร้อย และทักษิณโทษแค่ แปด ปีและอายุมากแบบนี้ติดไม่นานหรอก เป็นนักโทษอภิสิทธิชนที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ราชทัณฑ์สถาน แม้แต่พรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลก็ยังน่าสงสัยว่าเป็นพรรคสาขาสองของทักษิณด้วยซ้ำไป สร้างขึ้นมาเล่นบทโจมตีสถาบันโดยทักษิณ เพื่อไทยเล่นบทปกป้องสถาบันเพื่อให้คนรักสถาบันยอมรับการกลับบ้านของทักษิณ การกลับมาของทักษิณสุดเหลื่อมล้ำแต่ธนาธรพิธาพรรคก้าวไกล ที่ต่อต้านความเป็นอภิสิทธิชนกลับไม่แตะทักษิณเลยแม้แต่คำเดียว มันน่าสงสัยไหมล่ะครับ ขนาดถูกหักหลังถูกถีบให้ไปเป็นฝ่ายค้าน ก็ยังไม่โจมตีเพื่อไทยเท่าที่ควร มันน่าสงสัยไหมล่ะครับ ว่าเขาวางอะไรกันไว้หรือเปล่า และก่อนตั้งรัฐบาลก็มีการก็มีข่าวธนาธรบินไปพบทักษิณที่ฮ่องกง แบบนี้สมมุติฐานก็ยิ่งจะมีน้ำหนัก ถ้าอยากตาสว่างต้องใช้ปัญญาใช้เหตุผลให้รอบคอบ ทุกๆด้าน และให้รู้เท่าทัน แต่ถ้าเอาแต่มโนสุดท้ายแล้วอาจถูกนักการเมืองสวมเขาหลอกเสียเอง นะดังที่เขาได้ดำเนินการอยู่ในขณะนี้ หลอกจะให้นั่น หลอกจะให้นี่ สุดท้ายก็ไม่ได้ ดังที่เขาได้หลอกไว้ แต่ประชาชนหลงเชื่อไปลงคะแนนให้ ประชาชน ชอบมโน ว่าจะได้นั่นได้นี่ได้นู่น สุดท้ายไม่ได้อะไรเลย และแน่นอนฮะ ณ เวลานี้เขามีทางออก เขาก็จะมาแก้ตัวว่าที่เขาให้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้เป็นรัฐบาลนั่นเอง นี่คือคำโกหกตอแหลของกลุ่มนักการเมือง ของพรรคการเมืองบางพรรคบางพวกบางกลุ่มบางคน ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจะทำลายสถาบัน จึงพยายามสร้างเรื่องสร้างราวสร้างภาพว่าทักษิณดีลกับรัชกาลที่สิบ แท้จริงแล้วไม่ใช่ เกี่ยวกับเรื่องนี้ใดๆเลย นี่คือความอัปยศความอดสูของนักการเมืองครับ